เราลองมาวิเคราะห์ปัญหา Hosting กันจริง ๆ จัง ๆ ดูครับว่าตกลงมันเป็นยังไงแน่นะครับ ตัวปัญหาของ Hosting เนี่ยก็คือที่เราเจอเลยนะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือเว็บไซต์โหลดช้านะครับ มันไม่เร็วทันใจใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะครับ ที่เจอกันนะครับเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือเวลาเราคลิกแต่ละหน้าเนี่ยก็คือเราต้องรอโหลดนะครับนานกว่าปกติ หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะโหลดเร็วสำหรับเรานั่นแหละแต่ว่าสำหรับผู้ที่เข้าชมเว็บไซต์เนี่ยเวลาเขาเข้าเว็บไซต์อื่นมันอาจจะเร็วไงครับ เวลาเขาเข้ามาเว็บเราเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันช้ากว่าที่เขาเคยเข้าเว็บอื่น และนักพัฒนาเว็บไซต์นะครับ บางทีเนี่ยก็ไม่รู้จักวิธีการ Optimize เว็บไซต์ว่าจะต้องทำยังไงให้เว็บไซต์มันเร็วเพียงพอนะครับ หรือบางคนนะครับก็สามารถที่จะ Optimize เว็บไซต์ว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ขั้นตอนแบบนี้แบบนี้ตรงไหนบ้างนะครับ แต่ว่า Optimize ยังไงมันก็ไม่เร็วนะครับ ก็เขามีอยู่ สอง แบบนะครับ ดังนั้นผลร้ายแรงนะครับที่เกิดขึ้นจากการที่เว็บไซต์มันไม่เร็วนะครับ ก็คือถ้าโหลดเว็บไซต์ไม่เร็วเนี่ย คนที่เข้าเว็บไซต์ของเราก็คือเขาก็จะออกไปเลยใช่ไหมครับ แล้วออกไปไหนอะครับก็ออกไปคู่แข่งของเราอะครับ <laughs> ถ้านำเว็บไซต์เนี่ยไปยิงโฆษณาใช่ไหมครับ เวลาลูกค้าเนี่ยเขาคลิกโฆษณาแล้วเข้ามา landing page หรือเข้าหน้าเว็บของเราเนี่ย ถ้ามันช้าเนี่ยก็หนีไปที่อื่นใช่ไหมครับ ก็เข้าลิงก์อื่นเข้าโฆษณาตัวอื่นใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยแล้วโฆษณาของเราเนี่ยก็จะแพงด้วยนะครับทำอันดับใน Google Search หรือทำ เอส อี โอ เนี่ย ถ้าเว็บไซต์เราไม่เร็วเนี่ย การทำอันดับก็ยาก แล้วก็มีผลต่อการทำอันดับของ เอส อี โอ อย่างมากเลยนะครับ ถ้าเว็บไซต์ของเราไม่เร็วพอ ปัญหาต่อมานะครับ อันดับที่ สอง ก็คือการเข้าใช้งานพร้อมกันเนี่ย มันได้น้อยกว่าปกติ เว็บไซต์ส่วนใหญ่นะครับ อันนี้คือปัญหาเลยนะครับ ปัญหาอย่างหนักเลยของผู้ให้บริการด้วยนะครับ ก็คือว่า พี เอช พี เนี่ยมีการประมวลผลอย่างหนักเลย ก็คือใช้ ซี พี ยู เนี่ยสูงนะครับระบบฐานข้อมูล MySQL เนี่ยก็ใช้ ซี พี ยู สูงนะครับ ผู้ให้บริการเนี่ยถ้าเจออย่างนี้นะครับ ก็อาจจะบอกให้อัปเกรดไปตัว V วี พี เอส Hosting แทนไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเว็บไซต์ของลูกค้าใช้ทรัพยากรแชร์ Hosting เราหนักเกินไปแล้วนะ อะไรประมาณนี้ หรือไม่งั้นก็ Optimize ให้มันไม่กิน ซี พี ยู ไม่กินทรัพยากรมากกว่านี้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ นะครับก็คือเจอค่อนข้างบ่อย ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากปัญหาข้อแรกนะครับ ก็คือถ้ามันไม่เร็วเนี่ย ถ้าเว็บไซต์มันไม่เร็วนะครับ ตัวพวก พี เอช พี พวก MySQL เนี่ยกิน ซี พี ยู หนัก เว็บไซต์มันไม่ไม่ไม่เร็ว ดังนั้นปัญหาข้อที่หนึ่งนะครับ มันจะพ่วงมาที่ปัญหาข้อที่ สอง เวลาเข้าใช้งานพร้อมกันนะครับ ไม่ต้องมากหรอกครับ นิดหน่อยเนี่ย เข้าพร้อมกัน ห้า คน สิบ คนเนี่ย แค่นี้ก็เว็บไซต์ก็อาจจะล่มได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเรา optimize เว็บไซต์ไม่ดีพอ หลายคนนะครับเข้าใจผิดนะครับ บางทีเนี่ยผู้ให้บริการเขาก็จะบอกว่าใช้ Enterprise เอส เอส ดี นะครับ แล้วมันจะเร็วแรงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ นี่ผู้บริการมาเองนะครับ ก็คือมันไม่ได้จริงเสมอไปนะครับ การที่มี เอส เอส ดี นะครับ มันช่วยได้บ้างนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เร็วตามที่มันควรจะเป็นนะแต่ถ้าเกิดการ Optimize อะไรต่างๆ ได้ดีแล้วเว็บไซต์มันเร็วปกติแล้วเนี่ย ใช้งานอยู่บนระบบ เอส เอส ดี ด้วยมันก็จะยิ่งเร็วมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา Optimize ไม่ดีก็คือปัญหาข้อหนึ่งก็คือมันไม่เร็วเนี่ย การใช้ เอส เอส ดี เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เร็วขึ้นนะครับล่มเหมือนเดิมนะครับข้อที่สามนะครับก็คือเข้าใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือเราเรียกว่ามันไม่เสถียรนะครับเมื่อเราเจอปัญหาข้อที่หนึ่งคือมันไม่เร็วพอข้อที่สองเนี่ยเข้าใช้งานพร้อมกันไม่ค่อยได้มันกินทรัพยากรหนักใช่ไหมครับดังนั้นมันก็จะเกิดปัญหาพ่วงมาข้อที่สามก็คือมันก็จะติดติดดับดับอะครับมันก็จะเข้าใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างเห็นไหมครับมันมันเรียงกันมาเลยนะครับปัญหาข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยทำเว็บไซต์ไม่เร็วไม่แรงพอนะทำให้ทรัพยากรของ hosting เนี่ยมันใช้งานอย่างหนักโดยเฉพาะตัว ซี พี ยู เนี่ยระบบ hosting ส่วนใหญ่นะครับเป็นระบบ hosting ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะไม่มีระบบป้องกันการแย่งทรัพยากรกันก็คือมันไม่มีระบบป้องกันการค้างของการกิน ซี พี ยู กินแรมกินอะไรต่างๆพวกนี้นะครับดังนั้น hosting เนี่ยมันก็จะล่มมันก็จะอืดมันก็จะค้างได้เลยนะครับเพียงเพราะเว็บไซต์เดียวด้วยนะครับคือไม่ต้องหลายเว็บไซต์หรอกนะครับเว็บไซต์เดียวเนี่ยถ้าเกิดว่า Optimize ไม่ดีเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดคนเข้าพร้อมกันเยอะๆเนี่ยมันจะลากระบบ hosting เนี่ยทั้งยวงให้ล่มไปเลยนะพอมันไม่เร็วใช่ไหมครับแล้วมันไม่แรงนะครับมันก็จะทำให้เว็บไซต์มันเข้าใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างคือมันไม่เสถียรแล้วมันก็จะล่มไปเลยดังนั้นสิ่งที่คนเข้าใจผิดนะครับบางทีผู้ให้บริการก็อาจจะสื่อสารว่าถ้าใส่เว็บไซต์เข้าไปเยอะๆในระบบ hosting เดียวเนี่ยมันจะทำให้ระบบ hosting อืดช้าใช่ไหมครับล่มง่ายก็อย่างที่บอกนะครับว่าคือถ้าระบบ hosting ไม่ดีพอนะครับแค่เว็บไซต์เดียวมีปัญหานะครับมันลากระบบ hosting ทั้งหมดล่มไปได้เลยดังนั้นมันมันไม่ใช่เรื่องของใส่ไว้เยอะๆหรอกครับใส่น้อยๆถ้าไม่ดีพอมันก็ล่มนะครับเพียงแค่เว็บไซต์เดียวมันก็ล่มนะครับต่อไปปัญหาอันดับที่สี่นะครับก็คือเว็บไซต์มันติดไวรัสหรือโดนโจมตีก็คือเรียกว่าระบบมันไม่ปลอดภัยนะครับหลายคนก็จะเจอนะครับว่าเว็บไซต์ที่พัฒนาเองเนี่ยโดยเฉพาะการเขียน พี เอช พี แบบไม่ใช้ framework เลยเนี่ยจากประสบการณ์ที่ให้บริการลูกค้ามา สิบเอ็ด ปีเนี่ยก็คือเสี่ยงติดไวรัสแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือถ้าเขียนเองเนี่ยแทบจะติดไวรัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมีบ้างที่ไม่ติดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราเขียน พี เอช พี แบบล้วนๆเลยนะครับเขียนเองล้วนๆเลยเนี่ยเราจะไม่ทำ security code เราจะไม่ฟิลเตอร์อะไรต่างๆมันก็จะเป็นช่องโหว่ในการที่จะถูกโจมตีได้ง่ายมากนะครับเว็บไซต์ที่พัฒนาด้วย WordPress เนี่ยหากไม่มีการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอนะครับก็ติดไวรัสได้ง่ายเช่นกันบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ติดไวรัสไม่ได้โดนแฮ็กอะไรหรอกครับแต่ว่ามีการโจมตีเข้ามาโจมตีเข้ามาเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะช้ามันก็จะอืดมันอาจจะทำให้ล่มได้ถ้าเกิดระบบ hosting นั้นน่ะไม่มีระบบป้องกันการโจมตีที่ดีพอสิ่งที่คนเข้าใจผิดนะครับบ่อยๆก็คือว่าอาจจะมาถามว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะกับเว็บไซต์เนี่ยแล้วทำไมเว็บไซต์มันติดไวรัสนะครับเราก็บอกลูกค้าไปว่าคือการไม่ทำอะไรกับเว็บไซต์เนี่ยนะครับคือมันเสี่ยงติดไวรัสนะเพราะเว็บไซต์เนี่ยมันต้องอัปเดตตลอดเวลาอัปเดตบ่อยๆเพื่อให้มันทันสมัยอยู่เสมอนะครับถ้าปล่อยเว็บไซต์ให้ร้างไม่ทำอะไรนะครับเสี่ยงติดไวรัสแน่นอนลูกค้าบางคนก็มาถามว่า ระบบโฮสติ้งเนี่ยไม่มีระบบป้องกันไวรัสเหรอทำไมป้องกันไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถึงแม้ระบบโฮสติ้งเนี่ยเขาจะใส่นะครับระบบป้องกันอะไรต่างๆมาแค่ไหนนะครับ ถ้าฝั่งของลูกค้านะครับก็คือการ coding เนี่ยทำ security code ไว้ดีพอนะครับ ป้องกันมากแค่ไหนมันก็รั่วนะครับ มันก็ติดอยู่ดี ยิ่งถ้าไม่มีระบบจัดการไวรัสจัดการเมลแวร์อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ยิ่งติดง่ายเลย ดังนั้น สี่ ปัญหาหลักๆนะครับก็คือมันไม่เร็วไม่แรงนะครับ ไม่เสถียรไม่ปลอดภัยนะครับ ก็คือทำให้เว็บไซต์ล่มได้เลยนะครับ และนี่เป็นเรื่องหลักนะครับสี่เรื่องหลักที่เป็นปัญหาแบบโลกแตกเลยนะครับสำหรับคนทำเว็บไซต์สำหรับผู้ให้บริการโฮสติ้งนะครับที่ต้องจัดการ สี่ เรื่องนี้เป็นอันดับแรกให้ได้นะครับ ถ้าจัดการ สี่ เรื่องนี้ไม่ได้ ก็คือเว็บไซต์มันก็ ติดติดดับดับล่มครับ นี่คือเหตุผลหลักของปัญหาของระบบโฮสติ้งนะครับ